สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะไปปั่นจักรยานที่คุ้งบางกระเจ้า ผมจะเริ่มต้นจากวัดบางน้ำผึ้งแล้วขับไปตามที่ต่างๆครับ วันนี้ผมมาถึงในเวลาเช้าพอสมควรนะประมาณเจ็ดโมงครึ่งก็ยังไม่มีใครมาเลย บรรยากาศตอนเช้าก็ค่อนข้างที่จะแจ่มใสครับ วันนี้น้ำลงนะน้ำไม่สูงก็ทำให้เห็น ดินโคลนต่างๆบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะครับ บรรยากาศดีครับวันนี้ และเมื่อคืนก็มีฝนตกลงมาด้วยทำให้อากาศในการปั่นจักรยานของผมวันนี้ไม่ร้อนแน่นอนครับ ไปครับเดี๋ยวจะพาไปปั่นจักรยานกันนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ นี่เรามีเพื่อนร่วมทีมมาอีกสองคนนะครับ ก็ทุลักทุเลพอสมควรครับ ปั่นจักรยานไปด้วยถือโทรศัพท์ไปด้วยนะนะครับ เราจะไปตามทางต่างๆ ซึ่งคุณพี่เสื้อดำที่ปั่นอยู่ข้างหน้าเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะชำนาญทางนะนะครับ ก็ไปตามทางเล็กๆคดเคี้ยวโอ้พอสมควรเลยนะครับ แต่ก็ได้บรรยากาศครับ รู้สึกว่ามันได้บรรยากาศที่เป็นธรรมชาติ แล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนพื้นถิ่นที่คุ้งบางกระเจ้าด้วยนะครับ เป็นอีกหนึ่งทริปครับที่รู้สึกมีความสนุกเป็นอย่างมากนะนะครับ ใครที่เคยมาแล้วนะครับ ก็รีวิวกันได้นะว่าเคยมาแล้วเจออะไรบ้างเป็นแบบไหนบ้างนะครับ โอเคครับ มาหยุดพักเหนื่อยกัน ตรงนี้นะพี่เขาบอกว่ามีร้านโอเลี้ยงนะเป็นร้านโอเลี้ยงของคนพื้นถิ่นคนพื้นบ้านเลย เดี๋ยวเราแวะซื้อโอเลี้ยงกันนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ไปที่อื่นต่อนะครับอ่าพอได้โอเลี้ยงคนละถุงแล้วทีนี้เรามาที่หอชมนกครับ มาดู บรรยากาศดีๆครับ บรรยากาศรอบๆของสวนศรีนครเขื่อนขันธ์นะครับ ตรงนี้นะ นะเดี๋ยวจิบโอเลี้ยงอีกสักนิดนึงให้ชื่นใจก่อนไปครับไปขึ้นไปดูนกกันข้างบนกัน มันจะมีนกให้เราเห็นไหม แต่ไม่มีนกก็ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยๆเราได้มา ชื่นชมนะครับ บรรยากาศของสวนศรีนครเขื่อนขันธ์ที่นี่นะโอ้ต้นไม้ครับ ร่มรื่นมากสมกับเป็นปอดของกรุงเทพจริงๆนะครับ มองไปตรงไหนเขียวขจีไปหมดเลยนะครับ หายเหนื่อยครับ ปั่นจักรยานมาตรงนี้แล้วหายเหนื่อยเลยนะ เพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่เคยมาแล้วก็คุยกันได้นะครับ คุยกันได้เลยนะครับ บอกว่าสุดยอดมากครับทริปนี้นะฮะ ครับเต็มไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์นะครับ เป็นต้นไม้ที่ปลูกติดอยู่กับแม่น้ำเนาะโอเคครับ จากนั้นเราก็ไปกันต่อกันนะฮะมาตรงนี้นะครับ จุดไฮไลท์ที่หลายๆคนเนี่ยเข้ามาไม่ถึงสำหรับนักปั่นจักรยานนะค่อนข้างที่จะยากกัน ตรงนี้เขาเรียกว่าคลองผีหลอกนะครับคลองผีหลอกนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ ดูน่ากลัวน่ากลัววังเวงนิดนึงนะครับ แต่เข้าไปสุดทางแล้วเนี่ยเห็นไหมครับโอ้บรรยากาศสุดยอดนะสุดฟินมาก มาสัมผัสบรรยากาศตรงนี้ถือว่าที่เหนื่อยมาทั้งหมดนะครับ หายเหนื่อยเลยนะฮะตรงนี้ของผีหลอกแม่ของคนนี้ก็ทำเหมือนจูชีกันเลยนะ <laughs> นะครับ ฝั่งนู้นไกลๆก็เป็นโซนของพระรามสี่นู่นนะครับโซนพระรามสี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นโค้งแถวคนแถวนี้เขาจะเรียกกันว่าโค้งกระเพาะหมูนะครับ เออนี่ฮะ โอ้โหบรรยากาศค่อนข้างที่จะดีครับ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับทริปนี้นะครับ ใครที่เคยมาแล้วหรือใครที่ยังไม่เคยมาก็แนะนำครับ บางกระเจ้าครับ สถานที่ติดกับกรุงเทพ อากาศสดชื่นครับ ปลอดของกรุงเทพ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ